ไปกดเลย กดได้กดได้เร็ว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 
นะ
กด มึงทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย ซูชิว่ะ double หั่นไปเลย กูปา กูหั่นสองอันได้เจวางเลยวางเลยวางข้างกันได้
อ่ะมึงมาหั่น
อ่ะได้ ไอ้เหี้ยแล้วหั่นจะ มึงหั่นมาครึ่งนึงเลย <laughs> ก็เสียเวลาเดี๋ยววะ อ้าวกูหั่นเสร็จแล้วเหรอ
กูเลี้ยงให้มึง
โอเคโอเคโอเค
กูเป็นคนเลี้ยงให้
ได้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 โอเคตามนั้นไปเพื่อน มันเหนียวเลยเฮีย มันเหนียวไหมวะ เอาปลา อ๋อโอเคโอเค มึงหั่นด้วยเลย นะกูหั่นเสร็จแล้ว ระเบิดสักทีดีวะเออ ไอ้เชี่ยวางผิด สวยเกมดีเกมดี เอาเชี่ยกูหั่นปลาไม่เสร็จ
ไม่นะ ไม่นะ
อะไรอ่ะ
ไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยวก็สั่งเครื่องสำอางไปอีกแล้ว
หืม สั่งแก
ยังไม่ได้เลย
เสิร์ฟไปละไอ้เหี้ย
โอเค
ยังไม่ได้เลย
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
ยังไม่ได้เลยแล้วก็
อ่ะเรียงอันนี้เสร็จแล้ว
จัดไป เฮ้ยคะแนนสูสี มันบวกคะแนนนี่หว่า ไอแมวฝั่งนู้นอะ
อ้าว ต้องหยิบไปสิ
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
อืม
กูได้แล้วเมนูหนึ่ง
ไม่นะ ไม่นะ
อ๋อ
มึงเรียงให้กูระหว่างเรียงอันไหนใช้ skill หันได้ก็จัดเลย
ก็พยายามอยู่
โอเคตามนั้น Good job บวกคะแนนเหรอ มึงบวกไปเถอะสู้พวกกูไม่ได้หรอกวางเลย
นี่
เอ้า <laughs> สัตว์เอ้ย
อันเลยอัน
เออเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟยัดเสิร์ฟยัดไปเลยเสิร์ฟยัดไปเลยไม่เป็นไรหรอก เสิร์ฟยัดเลย เออ ชนะว่ะ ไอ้เหี้ยตัวบวกคะแนนสองตัวสู้กูไม่ได้โคตรกากเลย